สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมช่อง เล่าให้ฟังเด้อ คลิปนี้จะมาเล่านิยายเรื่องหมอหลงยุค เรามาฟังกันไปพร้อมๆกันเลยครับ อ้อก่อนฟังอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ ตอนที่ 4 เขาสังหรณ์ใจว่าถ้าไม่รีบลดค่าสาระเลว แล้วคะแนนเกินมาอีกเป็นหลักสิบหรือหลักร้อย เขาคงต้องโดนลงโทษเพิ่มแน่นอน เพราะถ้าเขาเป็นคนตั้งกฎเขาก็จะทำแบบนี้ แล้วเขาจะลดค่าสาระเลวได้ยังไง เหยียนโม่ใจเต้นแรงขึ้น เขาหันไปมองเฉาถิง พี่สาวแปลกใจกับวิธีรักษาของข้าไหม เฉาถิงพยักหน้า พี่ต้องจำเอาไว้ ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้อีก โดยเฉพาะแผลกระดูกหัก ให้พี่รักษาด้วยวิธีนี้ ถ้าไม่มีกิ่งไม้แถวนั้น พี่ต้องหาของที่ไม่แตกง่ายอย่างแผ่นหินหรือกระดูกสัตว์ เขาสอนวิธีปฐมพยาบาลกระดูกให้เฉาถิง เขาอธิบายช้าๆพลางชี้ให้ดูไม้ที่ใช้ดามขา เขาเคยสอนแพทย์ฝึกหัดมาก่อน สอนทั้งคนที่เคยและไม่เคยมีพื้นฐาน เพราะเฉาถิงเป็นคนดีเขาจะสอนให้เข้าใจง่ายที่สุด เขาไม่เคยนึกรังเกียจนักเรียนที่มีความรู้น้อย เพราะเขาเองก็ไม่ได้เก่งกาจมาแต่ต้น แต่เขาเกลียดพวกนักเรียนที่ปล่อยเวลาและโอกาสทิ้งไปเปล่า สำหรับคนที่ไม่ตั้งใจฟังเขาจะจดจำคนพวกนั้นไว้ และแต่ไม่แสดงสีหน้าอะไร ถ้าไม่ปรับปรุงตัวต่อไปพวกเขาจะถูกคัดออกและไม่ได้ความรู้จากเขา เฉาถิงให้ความสำคัญกับโอกาสที่ได้รับนี้มาก สีหน้านางทั้งประหลาดใจและนึกขอบคุณ นางพยักหน้า ไปพลางตั้งใจฟัง นางไม่ถือที่เหยียนโม่อายุน้อยกว่า วิธีการรักษาโหดร้ายก่อนหน้านี้ทำให้นางหวั่นใจ แต่ตอนนี้นางเชื่ออย่างสนิทใจว่าเหยียนโม่คือลูกศิษย์ของหมอผีเผาเหยียนชาญจริงๆ การได้เรียนรู้วิธีรักษาของหมอผีถือว่าสวรรค์เมตตาแล้ว สอนวิธีปฐมพยาบาลกระดูกหักเบื้องต้น1ครั้ง ค่าสาระเลว-1ค่าสาระเลวทั้งหมด100 ล้าน7คะแนน ว่าแล้วเชียว เขาได้สิ่งยืนยันความคิดแล้ว เหยียนโม่ฉีกยิ้มกว้าง แต่ว่าคะแนนลดน้อยไปหรือเปล่า 5 วินาทีต่อมามีอีกข้อความโผล่ขึ้นมา หมายเหตุทุกครั้งที่ผู้เรียนปฐมพยาบาลสำเร็จ ผู้สอนจะได้ลดค่าสาระเลวด้วย ใช้วิธีเดียวธุรกิจขายตรงสินะ เหยียนโม่พึงพอใจก่อนสอนเฉาถิงต่อด้วยความใส่ใจ ข้อความบอกแล้ว ว่าเฉาถิงต้องปฐมพยาบาลสำเร็จก่อน เขาถึงจะได้ลดค่าสาระเลวไปหนึ่ง แน่นอนว่าจะสอนเพียงครั้งเดียวจะทำให้คนเป็นหมอรักษากระดูกเลยคงไม่ได้ แต่อย่างน้อยอีกฝ่ายยังได้ความรู้ไปบ้าง เขาจะค่อยๆสอนเฉาถิงไปจนกว่านางจะชำนาญ เขาเชื่อว่าที่นี่จะมีโอกาสให้เฉาถิงได้ฝึกปรือฝีมืออีกมาก ในที่สุดเหยียนโม่ก็สรุปเนื้อหา ถ้าอาการสาหัสกว่าของข้ากับท่านต้าเหอที่มีกระดูกหักแค่จุดเดียว แบบนั้นเรียกว่ากระดูกแตกย่อย ต้องอาศัยการผ่าตัดที่ซับซ้อนกว่ามาก ต้องผ่าเอาเศษกระดูกออกจากตำแหน่งกระดูกใหม่ เชื่อมเส้นเลือดและเส้นเอ็น แล้วถึงแม้จะผ่าสำเร็จแต่อาจมีผลกระทบตามมาอยู่ดี มีหลายคำที่เฉาถิงฟังไม่เข้าใจนัก ผลกระทบอะไร ถึงแม้กระดูกจะเชื่อมต่อและแผลจะดูดี แต่ขาอาจเดินขัดขัด อาการบาดเจ็บที่แขนอาจทำให้งอนิ้วไม่ได้ หรือยกของหนักไม่ได้ เป็นต้น แต่ก็ยังดีกว่าต้องตัดแขนขาไป เพราะเงื่อนไขหลายอย่าง ข้ายังทำการผ่าตัดที่นี่ไม่ได้ และเราก็ไม่มีเข็มด้วย เข็มงั้นหรือ พี่มีของคล้ายกันไหม เหยียนโม่ใช้กิ่งไม้วาดรูปเข็มบนพื้น ตรงปลายแหลมๆหรือเปล่า ใช่แล้ว มีเดือยกระดูกกับลิ่มหิน เฉาถิงยืนขึ้นไปหยิบของสองสิ่งนี้มาให้เหยียนโม่ เจ้าใช้มันเจาะแผ่นหนัง กับกระดูกได้ทำเป็นสร้อยอย่างที่ข้าทำให้เจ้านายก็ได้ รอยสักบนหน้าก็ใช้เดือยกระดูกทำ ถ้าเหยียนโม่ไม่มีความทรงจำเดิมของร่างนี้ เขาคงนึกว่ารอยสักและสร้อยที่ใส่เป็นเพียงความชอบส่วนตัว ไม่ใช่สิ่งที่บ่งบอกระดับพลังและฐานะ คนในแต่ละระดับจะมีรอยสักและสวมสร้อยต่างกัน ต้องแยกให้ออกและห้ามสักหรือใส่ผิดไม่อย่างนั้น จะถูกลงโทษส่วนใหญ่คนที่ไม่มีรอยสักบนใบหน้า คือเด็กและผู้หญิงบางคนที่ไม่พลังต่อสู้ พวกทาสมีรอยสักทาสเช่นเดียวกัน ส่วนใหญ่สักไว้ตรงไหล่หรือที่หลัง ถ้าหากทาสถูกขายต่อ รอยสักของเจ้านายเดิมจะถูกไฟจี้ลบออกไป หลังของทาสบางคนจึงมีรอยไม่อยู่หลายรอย เขาจับหน้าตัวเอง เขายังไม่มีรอยสักเพราะยังไม่ได้เป็นนักรบระดับหนึ่ง การสักถ้าไม่ทำให้ดีก็เสี่ยงต่อการติดเชื้อและมีไข้ เจ้านายของเขายังไม่ได้สักให้ คงเพราะอาการเหยียนโม่ดูไม่ดี อีกฝ่ายเลยไม่อยากเปลืองหมึก ไม่อย่างนั้นจะมีแผลอีกสักรอยจะยากอะไร ระหว่างรอหยวนจ้านกลับมา เหยียนโม่คุยกับเฉาถิงเพื่อวิธีถ่วงเวลาไม่ให้ถูกสักได้ยังไง เขาไม่อยากเป็นทาส ถ้าถูกสักเขาจะต้องมีพลังการต่อสู้ถึงระดับ3ไม่อย่างนั้นคงได้เป็นทาสไปตลอดชีวิต เหยียนโม่ไม่รู้ว่าขาของเขาจะดีขึ้นแค่ไหน ทั้งยังไม่มั่นใจว่าจะเสริมสร้างพลังต่อสู้ขึ้นมาได้ แต่เดิมเขาเป็นพวกใช้สมองกับความชำนาญมากกว่าการใช้แรงอยู่แล้ว พี่สาวหยิบหนังสัตว์มาให้ที่ เร็วเข้า พอเห็นลูกศิษย์หมอผีออกมาจากกระโจมต้าเหอ เขารีบหมอบลงแนบพื้นทันที เฉาถิงไม่เข้าว่าทำไมแต่นางก็รีบไปหยิบเศษหนังในกระโจมหยวนจ้าน เหยียนโม่ไม่สนใจว่ามันจะสะอาดหรือไม่ รีบใช้มันคลุมขาไว้แล้วแซงทำเป็นนอนตาย เฉาถิงฉลาดพอเห็นอย่างนั้นก็เข้าใจ นางดันตัวเขาไปด้านหลังแล้ว นั่งคุกเข่าลงบังขาขวาที่เจ็บอยู่ ตอนชายทั้งหกเดินผ่านไป ลูกศิษย์หมอผีสวมหนังสัตว์ที่เดินรั้งท้ายเหลือบมองพวกเขา หืม เขาหยุดเดิน เฉาถิงใจเสีย เหยียนโม่ที่หลับตาอยู่รู้สึกว่ามีคนเดินเข้ามาใกล้ ลูกศิษย์หมอผีเตะเฉาถิง อะไรอยู่ในหม้อ เฉาถิงหันไปมองหม้อใบเล็กแล้วตอบดัก ห้วยความกลัวเกรง ต้นหญ้าเจ้ากับเจ้านาย มันใช้ทำอะไร ข้าไม่รู้ข้าแค่เก็บมามั่วๆน้องชายถูกเจ้านายตี เขาเจ็บมากข้าอยากช่วยน้อง เจ้านายช่วยน้องข้าด้วย เฉาถิงเงยหน้ามองลูกศิษย์หมอผี อีกฝ่ายแค่นเสียงฮืออย่างเย็นชาก่อนเดินจากไป เฉาถิงก้มจนหน้าผากติดพื้น เธอรอจนแน่ใจว่าพวกหมอผีจากไปแล้วก่อนนั่งตัวตรง เหยียนโม่คลายมือที่กำแน่นออก ความฉลาดและเมตตาของเฉาถิงช่วยชีวิตเขาไว้ พี่เฉาถิงขอบใจพี่มาก คราวนี้เขาเรียกนางว่าพี่ด้วยความจริงใจ นางหันมาลูบผมเหยียนโม่ก่อนบอกว่า ข้ามีน้องชายสองคนกับน้องสาวหนึ่งคน น้องชายคนหนึ่งตายไปแล้ว ส่วนอีกสองคนไม่รู้ถูกขายไปเผ่าไหน ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตอยู่หรือเปล่า เจ้าน่าจะอายุพอๆกับน้องชายที่ตายไปแล้วของข้า พี่เฉาถิงอาจจะได้เจอกับพวกเพื่อนสักวันหนึ่ง เหยียนโม่ดึงหนังสัตว์ออกแล้วชันตัวขึ้นนั่งด้วยความเจ็บปวด ตอนนี้คุณกำลังฟังนิยายวาย ช่องเล่าให้ฟังเด้อ หวังว่านะ เฉาถิงไม่เหลือความหวังที่จะได้เจอกับน้องๆอีกแล้ว ตอนที่หยวนจ้านกลับมา เขาแบกสัตว์หน้าตาคล้ายหนูนาตัวใหญ่มาสองตัว เหยียนโม่ยังนอนอยู่หน้ากระโจม ส่วนเฉาถิงถูกเจ้านายเรียกกลับไปให้ทำอาหารตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว ถ้าหยวนจ้านยังไม่อนุญาต เฉาถิงไม่กล้าพาเหยียนโม่เข้าไปข้างในกระโจม ตอนนั่งพิงโอ่งน้ำเหยียนโม่เรียกคู่มือออกมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ในสารบัญคู่มือมีอยู่6หัวข้อด้วยกัน หัวข้อที่ 1 วิธีการใช้คู่มือเปลี่ยนแปลงตนเองของผู้ถูกเนรเทศ หัวข้อที่ 2 สารานุกรมของสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ หัวข้อที่ 3 คู่มือทรัพยากรน้ำและธรณีวิทยา หัวข้อที่ 4 คู่มือถาม ตอบเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงตนเองของผู้ถูกเนรเทศ หัวข้อที่ 5 คู่มือพิเศษยังไม่เปิดเนื้อหาจนกว่าจะทำตามเงื่อนไข หัวข้อที่ 6 คู่มือบทลงโทษและรางวัลตอนเหยียนโม่เห็น หัวข้อที่ 2 กับ 3 เขาอดตื่นเต้นไม่ได้ ถ้าได้อ่านข้อมูลใน2หัวข้อนี้ ถึงแม้เขาจะไม่ได้เป็นเทพผู้สร้าง แต่ยังเอามันมาใช้ประโยชน์ได้ แต่ความตื่นเต้นแทบจะหายไปในทันทีเมื่ออ่านวิธีการใช้คู่มือ เพราะรู้สึกเหมือนโดนหลอก เหตุผลข้อแรก ก่อนที่จะใช้ข้อมูลหัวข้อที่ 2 เหยียนโม่ต้องลดค่าสาระเลวครบ 100 คะแนนก่อน ส่วนหัวข้อที่ 3 เขาต้องลดให้ได้ครบถึง 1,000 คะแนน ข้อที่ 2 คู่มือไม่บอกข้อมูลให้เหยียนโม่ ทุกครั้งเขาต้องขอข้อมูลเอง และจะถูกเพิ่มค่าสาระเลวด้วย จำนวนค่าที่เพิ่มขึ้นจะขึ้นอยู่กับความสำคัญของข้อมูลอีกต่างหาก ในหัวข้อที่ 4 ยิ่งแย่กว่า เหยียนโม่สามารถถามได้แค่ 3 ครั้งเท่านั้น ถึงแม้จะไม่ถูกเพิ่มค่าสาระเลว แต่ทุกครั้งที่ถาม เหยียนโม่ต้องกัดนิ้วตัวเอง แล้วใช้เลือดเขียนคำถามลงบนหน้าถาม ตอบของคู่มือ ส่วนหัวข้อที่ 5 มีแค่ประโยคยังไม่เปิดเนื้อหาจนกว่าจะทำตามเงื่อนไข เท่านั้น ส่วนเงื่อนไขจะคืออะไรในหัวข้อที่ 1 ไม่ได้ระบุไว้ชัดเจน เขาสนใจในหัวข้อที่ 6 ที่สุด แต่พอเปิดออกมาหน้าของรายการรางวัลกลับว่างเปล่า หมายความว่าจะไม่มีรางวัลหรือยังไม่ได้ทำตามเงื่อนไขกันนะ แสดงบทลงโทษ คู่มือเปลี่ยนหน้ากระดาษก่อนมีข้อความปรากฏขึ้น ผู้ถูกเนรเทศต้องพยายามอย่างมากเพื่อปรับปรุงตัว ห้ามให้ค่าสาระเลวเกิน100 ล้าน หากค่าสาระเลวเกินจะต้องได้รับการลงโทษ บทลงโทษขึ้นอยู่กับจำนวนค่าสาระเลวที่เพิ่มขึ้น หลังจากค่าสาระเลวน้อยกว่า100 ล้านคะแนนแล้ว ถ้าผู้ถูกเนรเทศมีค่าสาระเลวเพิ่ม10 คะแนนจะต้องถูกลงโทษสถานเบา ถ้าเกิน100 คะแนนในคราวเดียวจะโดนลงโทษสถานหนัก บทลงโทษจะขึ้นอยู่กับจำนวนค่าสาระเลวที่เพิ่ม เหยียนโม่ข่มความขุ่นเคืองเอาไว้ แล้วใช้เสี้ยนของเศษไม้ที่ไม้เฉาถิงเหลาทิ้งไว้มาจิ้มที่นิ้วกลางข้างซ้าย เขาสั่งให้เปิดหน้าถามตอบของคู่มือ ก่อนใช้เลือดเขียนลงไป แต่เขาเขียนไม่ได้ทุกครั้งที่พยายามเขียน ค่าสาระ เลือดมีแต่ไหลมาที่ฝ่ามือแทนหน้ากระดาษ เขาต้องทำยังไง แกล้งผมหรือไง ทำไมเขียนไม่ได้เล่า เหยียนโม่โมโหจนหน้าเขียว เพราะตอนนี้กำลังป่วยอยู่ เลือดของเขาจึงมีค่ามาก กลับต้องมาเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ คู่มือไม่ตอบสนอง ไม่ว่าเขาจะถามสักกี่ครั้ง เหยียนโม่เดือดสุดๆ เขาสูดหายใจเข้าลึกๆเพื่อสงบสติอารมณ์ บางที่อาจจะพลาดอะไรไป เขาเรียกใช้คู่มือแล้วอ่านหัวข้อที่ 4 ให้ละเอียดอีกครั้ง ทุกครั้งที่ใช้ต้องกัดนิ้วตัวเอง ต้องกัดนิ้ว แม่งเอ้ยว่าแล้ว คู่มือวางกับดักเขา การกัดนิ้วตัวเองจนเลือดออกมันเจ็บกว่าเห็นเห็น เหยียนโม่หมดหนทางต่อรอง เขาทำได้เพียงกลั้นใจกัดที่นิ้วกลาง ค่าสาระเลวเหลือศูนย์ ผมจะได้อะไร มีคำตอบปรากฏขึ้นทันที ได้สิ่งที่ผู้ถูกเนรเทศต้องการที่สุด ถ้าพูดถึงสิ่งที่เขาต้องการที่สุด เขามีตัวเลือกเดียว สิ่งที่ต้องการที่สุดงั้นเหรอ ยังต้องอธิบายอะไรอีกเล่า เด็กน้อยแววตาไร้เดียงสาและเชื่อมั่นในตัวเขาอย่างหมดใจ ทุกครั้งที่เห็นเหยียนโม่อีกคนจะปล่อยมือ จากสิ่งที่ทำอยู่แล้ววิ่งต่อแต่เข้ามาหากางแขนสั้นป้องโผเข้ากอดต้นขาเหยียนโม่พลางเอ่ยออดอ้อน อุ้มอุ้มกอดหนู เหยียนโม่ยกมือขยี้ปิดตา อย่าหลอกกันนะ อย่าล้อเล่นกับผม ผมยอมเชื่อก็ได้ ผมจะกลับตัว แต่ขอละอย่าหลอกผมเลย นี่เจ้าร้องให้ทำไม ชายร่างสูงใหญ่เดินมาเตะเขาเบาๆก่อนดู ไม่หยุดร้องข้าจะไม่ให้เจ้ากินเนื้อ เหยียนโม่เช็ดน้ำตาเงียบๆก่อนลูบแขน ไอ้บ้าเตะมาได้ โคตรเจ็บเลย อีกฝ่ายโยนหนูนาตัวใหญ่สองตัวใส่เขา เจ้าขยับตัวได้ไหม ถลกหนังพวกมัน พะวังอย่าให้หนังขาดล่ะ ไม่งั้นข้าจะฆ่าเจ้าทิ้ง ไม่มีสิทธิ์ขั้นพื้นฐานสำหรับทาส ไม่ว่างานจะหนักหนาแค่ไหนก็ปฏิเสธไม่ ได้ รวมทั้งทาสคนนี้ที่หิวโชมา2 วันเต็มแล้วด้วย เหยียนโม่ไม่รู้วิธีถลกหนัง แต่ร่างนี้พอทำเป็น หนูนาสองตัวนี้ไม่ได้มีเลือดมาก คอถูกหักและมีแค่เลือดออกตรงปาก สงสัยหมอนี่คงดื่มเลือดพวกมันไปแล้ว ทำไมเจ้าใช้น้ำเปลืองแบบนี้ หยวนจ้านเตะมีดมาให้เขาก่อนเห็นว่าในโอ่งมีน้ำเหลืออยู่ไม่มาก เขาขมวดคิ้วเทน้ำที่ยังไม่ได้ใช้ใส่หม้อหิน แล้วโยนที่ตักน้ำลงไปในโอ่ง จากนั้นแบกโอ่งสูงครึ่งตัวคนเดินจากไป เหยียนโม่ ว่าแล้วทำไมถึงไม่ใช่ถังไม้ พวกเจ้าล่อแบกโอ่งหินทั้งโอ่งไปรองน้ำกันเลย กว่าเหยียนโม่จะถลกหนังหนูตัวแรกเสร็จ ท้องฟ้าได้เปลี่ยนเป็นสีแดงเพราะพระอาทิตย์ใกล้จะตกดิน หลายกระโจมกินมื้อเย็นอิ่มแล้ว หรือไม่ก็กำลังทำอยู่ เหยียนโม่ได้กลิ่นเนื้ออย่างหอมบวนไปทั่ว เหยียนโม่กลืนน้ำลายไปหลายรอบ กระโจมข้างกันเฉาถิงที่ทำอะไรว่องไวเรียกเจ้านายมากินอาหาร แล้วยังเดินมาช่วยเขาถลกหนังหนูอีกตัว เจ้าไม่ได้ท้องอิ่มมานานแค่ไหนแล้ว เจ้าดูไม่มีแรงเลย เฉาถิงบิดคอหนูแล้ว ใช้มีดปาดรอบเพื่อตัดเลาะ เส้นเลือดเส้นเอ็นรอบคอ ก่อนดึงถลกหนังออกมา นางถลกได้ทั้งตัวในคราวเดียว เรี่ยวแรงคนที่นี่ไม่ธรรมดาเลย เหยียนโม่มองมือตัวเอง ส่วนเขาคงหิวมากจนไม่มีแรงใช่ เขาว่าเป็นไปได้ถึง9 ส่วน เขารู้สึกผิดที่ให้เฉาถิงทำอยู่คนเดียว จึงหยิบมีดขึ้นมาผ่าท้องหนูตัวที่ถูกถลกหนังแล้ว เขาอาศัยความเชี่ยวชาญเมื่อชาติก่อน ถึงแม้จะมาอยู่ในร่างใหม่และยังรู้สึกยังไม่เข้าที่เข้าทางนัก แต่เหยียนโม่ยังมีความชำนาญเดิมอยู่ สำหรับหนูตัวแรกเหยียนโม่ยังชำแหละอวัยวะได้ใช้อยู่บ้าง พอถึงตัวที่สองเขาก็ทำได้เร็วขึ้นมาก ตอนที่เฉาถิงหันมาอีกที่เขาก็หั่นเนื้อแบ่งเป็นชิ้นๆแล้วแบบนั้น เจ้าไม่ต้องสับเนื้อ หนูตัวแค่นี้ควรเอาไปย่าง เหยียนโม่หยุดมือ เขาหั่นเนื้อเพราะตั้งใจจะตุ๋นไม่ก็เอไปผัด โดยลืมไปว่าคนที่นี่ไม่รู้จักวิธีทำอาหาร เฉาถิงช่วยเขาหั่นเนื้อหนูอีกตัว ก่อนโรยเกลือแล้วย่างบนไฟ เนื้อสับต้องต้ม ครั้งหน้าเจ้าจำไว้ว่าไม่ควรต้มเนื้อ เกลือของเราใส่น้ำแล้วมันจะขม เจ้าต้องย่างเท่านั้น เฉาถิงถอนหายใจ เหยียนโม่ทำอาหารไม่เป็น พวกลูกศิษย์หมอผีไม่จำเป็นต้องทำอาหารเองละมั้ง เกลือมันขมเพราะมีแร่ธาตุอื่นเจือปน แค่พี่ต้มหลายๆทีรสชาติจะดีขึ้นเอง เหยียนโม่บอกเฉาถิงมองเขาแปลกๆ ต้องต้มหลายทีไม่สิ้นเปลืองหรือ เจ้ารู้ไหมว่าเกลือทั้งน้ำกับไม้ที่ใช้เผามีค่าแค่ไหน คนเผ่าเหยียนซานสิ้นเปลืองกันขนาดนั้นเลยเหรอ ท่านหยวนจ้านใจดีพอให้เจ้าใช้ได้โดยไม่ดุ ถ้าเปลี่ยนเป็นเจ้านายคนอื่น เจ้าคงถูกตีและให้อดอาหารไปอีกหลายวันแล้ว ใช่ว่าคนเผ่าหยวนจีจะไม่รู้วิธีทำให้เกลือสะอาด แต่เลือกที่จะไม่เปลี่ยนแปลงงั้นเหรอ ว่าแล้วเชียวตอนที่เขาสอนเรื่องเกลือ คู่มือถึงไม่มีปฏิกิริยา ไม่ต่างกับยุคปัจจุบันในศตวรรษที่ 21 บางแห่งในประเทศจีนยังไม่พัฒนาและยากจนมาก พวกเขาไม่ใช่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงถึงมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี แต่ต้องทนอยู่เพราะข้อจำกัดหลายอย่าง เหยียนโม่อดหน้าขึ้นสีไม่ได้ ถ้าตอนนี้ใช้คู่มือทรัพยากรน้ำได้คงดี จากสภาพอากาศกับสภาพแวดล้อมของที่นี่ อาจมีบ่อหรือทะเลสาบเกลือที่หสักแห่ง รวมถึงอุณหภูมิสูงและแดดแรงมากในระหว่างวัน ถ้าไม่ใช้วิธีต้มน้ำเกลือ น่าจะตากน้ำเกลือจนแห้งตกผลึกได้ วิธีนี้ทั้งประหยัดและดีต่อสิ่งแวดล้อมกว่าด้วย แต่ถ้าค่าสารเลวยังไม่ต่ำกว่า100 ล้าน คิดไปก็เปล่าประโยชน์ เดิมเหยียนโม่อยากเสียบเนื้อพวกนี้ย่าง แต่เขาไม่มีวัตถุดิบให้ใช้เลย เขาจึงได้แต่ปล่อยผ่านไปก่อน หยวนจ้านเดินกลับมาพร้อมน้ำเต็มโอ่ง พอเห็นว่าเหยียนโม่กำลังจะทำอาหาร เขาวางโอ่งลงแล้วแต่เหยียนโม่ ต่อไปเจ้าห้ามต้มเนื้อและห้ามใช้น้ำสิ้นเปลืองตามใจอย่างนี้อีก เฉาถิงไม่กล้าส่งเสียงได้แต่ก้มหน้าลงแล้วกลับไปกระโจมของนาง เหยียนโม่อดทนไม่ต่อปากต่อคำ เขาเปลี่ยนความคิดตัวเองเสียใหม่ ในพื้นที่แห้งแล้งยากไร้เช่นนี้ แทนที่จะคิดว่าใช้ชีวิตให้ดียังไง หันมาคิดว่าจะเอาชีวิตรอดต่อไปได้ยังไงดีกว่า หยวนจ้านกินหนูหมดไปหนึ่งตัวครึ่ง ทิ้งเนื้อต้มอีกครึ่งในหม้อให้เหยียนโม่ ตอนนี้คุณกำลังฟังนิยายวาย ช่องเล่าให้ฟังเด้อ เหยียนโม่รู้ว่าอีกฝ่ายยังไม่อิ่ม แต่ยังตัดใจบอกให้เขากินเนื้ออีกครึ่งหม้อที่เหลือได้ พอเห็นหยวนจ้านอนุญาตแล้ว เขาปรีไปที่ข้างหม้อแล้วใช้มือหยิบเนื้อที่เย็นแล้วออกมา เขาหิวมาก ถึงเนื้อต้มกับเกลือจะขมแต่ขาก็กินจนหมดเกลี้ยงเหมือนอดอยาก ไม่เหลือแม้แต่น้ำต้ม ฟ้ามืดแล้วแต่หยวนจ้านกลับดับกองไฟ เหยียนโม่เลียนิ้วก่อนถาม ไม่ต้องเหลือเชื้อไฟไว้หรือ มีกองไฟส่วนกลางของเผ่า ทาสมีหน้าที่ฝ้ามันไว้ไม่ให้ดับ จงจำไว้ว่าทุกเช้าเจ้าต้องไปแบ่งไฟที่นั่นแล้วทำอาหารเวลากลางคืนก็ดับไฟ ทำไมไม่ก่อไฟของตัวเองทิ้งไว้ จะทิ้งไว้ได้ยังไง นึกว่าพวกเรามีไม้ให้เผาทั้งคืนเหรอ สายตาหยวนจ้านที่มองมาราวกับเหยียนโม่เป็นคนไร้สมอง เหยียนโม่สงบปากสงบคำ เขาจำได้ว่าตอนยังเด็ก ในตอนค่ำปู่จะใช้วิธีวางถ่านในเตาให้เหลือแค่ไฟ กองเล็กข้างใต้ถ่านไม้ถูกเผาจนหมด พอถึงตอนเช้ามาไฟกองน้อยก็ยังไม่มอดดับ แต่วิธีนี้คงไม่เหมาะกับที่นี่ เขาไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนี้ด้วย ต้องศึกษาเพิ่มเติมก่อน ดูเหมือนการลดค่าสาระเลวจะยากกว่าที่คิด เหยียนโม่กำลังจะชูนิ้วกลางขึ้นฟ้าอีกครั้ง ตอนนั้นเองที่หยวนจ้านลากเขาเข้าไปในกระโจม หยวนจ้านชี้ไปที่กองขยะตรงมุมกระโจม ต่อไปตรงนี้เป็นที่นอนเจ้า ใช้หนังสัตว์พวกนั้นปูได้ ในกระโจมไม่ได้ก่อไฟจึงมืดมาก เหยียนโม่ปรับสายตาอยู่พักใหญ่ถึงมองเห็นได้ลางๆ หยวนจ้านเอาคบเพลิงเข้ามาในกระโจม ก่อนปักมันลงบนพื้นข้างโต๊ะหิน เหยียนโม่เห็นพวกแมลงคลานหนีไปยังมุมมืดของกระโจม ต่อไปนี้เขาต้องนอนกับแมลงงั้นเหรอ หยวนจ้านปลดม่านทางเข้าลง ใช้ก้อนหินขับชายม่านเอาวะ ก่อนหันกลับมามองขาของเหยียนโม่ ใช้ไม้ประกบขาเพื่อกักกระดูกเคลื่อน เป็นวิธีที่ดีข้าไม่เคยเห็นหมอผีใช้วิธีนี้มาก่อน หมอผีเผ่าเหยียนซานเป็นคนสอนเจ้าเหรอ เหยียนโม่พยักหน้า ยื่นมือไปจับหนังสัตว์ที่เก่าแล้ว มีแมลงเกาะอยู่บนนั้นไม่ต่ำกว่า5 ตัว หยวนจ้านเดินไปที่ข้างเตียง ปลดผืนหนังออกแล้วโยนลงบนโต๊ะหินก่อนนั่งลงบนที่นอน ท่ามกลางแสงสลัวเหยียนโม่มองเห็นส่วนนั้นของเขา ทำไมคนที่นี่ถึงมีแต่ใหญ่ๆทั้งนั้น เจ้าชื่ออะไร เหยียนโม่ อายุเท่าไหร่แล้ว 14 ลูกได้ เจ้าเด็กกว่าข้า3 ปี แต่ยังไม่ได้เป็นนักรบระดับหนึ่งด้วยช้ำไม่ได้เรื่อง หยวนจ้านลูบท้องก่อนเอ่ยหา เรื่องกับท่าตัวเองต่อ ตอนอายุ 12 ข้าก็ได้เป็นนักรบระดับหนึ่งแล้ว พอ 15 ก็ได้เลื่อนเป็นระดับ2ถ้าได้ฝึกได้ต่อสู้มากกว่านี้ ข้าคงได้เลื่อนระดับ3ไปแล้ว พอถึงตอนนั้นจะได้มีทาสอีกคน คราวนี้ข้าจะมีทาสสวยๆที่มี เหยียนโม่เกือบเก็บสีหน้าไม่อยู่ เจ้านายของเขาเป็นแค่เด็กน้อยคนหนึ่งหรือนี่ คนโบราณโตไวจริงๆ เขานี่กว่าอีกฝ่ายอายุ 20 แล้วเสียอีก แต่จากความทรงจำคนที่นี่โตเร็วกันหมด อายุ 13-14 ปีต้องเลี้ยงดูครอบครัวแล้ว หลายคนก็มีลูกตอนอายุเท่านี้ สำหรับคนจากยุคปัจจุบันพวกเขายังเป็นแค่เด็กอยู่เลย แต่คนที่นี่ไม่คิดอย่างนั้น อายุ 17 ถือว่าเป็นแรงงานสำคัญแล้ว เจ้านาย ถ้าเป็นอย่างนั้นทำไมเจ้านายไม่รับทาสหญิงมาเล่า เหมือนท่านหยวนเตียวที่อยู่กระโจมติดกัน เหยียนโม่ไม่สนความเจ็บปวดที่ขาขวา แล้วเลือกหยิบหนังสัตว์ออกมาผืนมาสะบัดปูลงบนพื้น เขาไม่คิดว่าหยวนจ้านจะตอบคำถามนี้ ทาสหญิงแพงมาก แล้วถ้ามีลูกข้าก็กลัวเลี้ยงไม่ไหว สักพักหยวนจ้านก็พูดต่อด้วยน้ำเสียงหม่นหมอง ข้าไม่อยากกินลูกตัวเอง ไม่อยากยกให้คนอื่นกินด้วย เหยียนโม่ชะงักไป ความเป็นอยู่ตอนหน้าหนาวของที่นี่โหดร้ายขนาดนั้นเลย แค่กินทาสยังไม่พอ แม้แต่ลูกหลานของเผ่าเองก็ยังไม่เว้น เย็นๆที่เผ่าเหยียนชานไม่เป็นแบบนี้ ถึงจะมีประเพณีการกินคนอยู่ แต่เพราะมีเกลืออยู่มาก ตอนหน้าหนาวจึงไม่เคยต้องกินใคร ในความทรงจำตลอด 14 ปีของร่างนี้ ยังไม่เคยมีการกินคนในเผ่า นี่คงเป็นเหตุผลว่าทำไม คนพวกนั้นถึงเลือกทอดทิ้งเขาแทนที่จะเอาไปเป็นอาหาร แต่ถ้าข้าเป็นนักรบระดับ3แล้ว ข้าจะเลี้ยงดูลูกได้ หยวนจ้านเอนตัวลงนอน น้ำเสียงเปลี่ยนเป็นเย็นชา พรุ่งนี้ถึงคราวข้าออกไปล่าสัตว์ เร็วสุดคง5 วันนานสุด10 วันในบ้านมีของกินไม่มาก ข้าจะไปคุยกับหยวนเตียวให้เฉาถิงมาช่วยดูแลเจ้า อย่ากินทิ้งกินขว้าง รอข้ากลับมาข้าจะคืนส่วนที่เจ้ากินให้หยวนเตียว ตอนข้าไม่อยู่ก็อย่าไปเล่นชนที่ไหน เจ้ายังไม่มีรอยสักของข้า ถ้าถูกจับไปจะเป็นเรื่อง ขอรับเจ้านาย ไม่นานก็ได้ยินเสียงกรนเบาของหยวนจ้าน กลางวันเขาใช้แรงไปมากกลางคืนจึงหลับอย่างง่ายดาย เหยียนโม่อาศัยแสงไฟจากคบเพลิงเพื่อปูที่นอน ออกแรงแขนดันตัวเองขึ้นไปบนเศษผืนหนังนั้นได้ เศษหนังพวกนี้เน่าแล้วจึงเหม็นมาก ทั้งขนสัตว์ยังแทงผิวจนนอนไม่สบาย แต่ยังดีกว่านอนบนพื้น มีเศษหนังอยู่หลายผืนก็จริงแต่ผืนไม่ใหญ่นัก ทิ้งไว้นานจนเน่าและมีราขึ้นเป็นด่างเป็นดวง เหยียนโม่เลือกอยู่ตั้งนานเจอแค่ผืนที่ยาวพอคลุมท้องเท่านั้น เขาเหยียดตัวลงนอนพลางถอนหายใจยาว ได้นอนเสียที เมื่อทุกคนพักผ่อนเสียยองรอบตัวก็ฟังชัดเจนกว่าเก่า แค่กระโจมผืนหนังไม่สามารถกั้นเสียงอะไรได้ ที่นี่ไม่มีความบันเทิงอะไร หลังจากกินอิ่มแล้วพวกเขาจะทำอะไรกันล่ะ เหยียนโม่นอนฟังเสียงรอบตัว ก่อนจะผล็อยหลับไป เพราะสภาพร่างกายและจิตใจที่เหนื่อยล้าทำให้เหยียนโม่หลับไปอย่างรวดเร็ว ทั้งที่สภาพแวดล้อมจะลำบากแค่หนก็ตาม ต่อให้ฝันว่าเจ็บปวดแค่ไหนเขาก็ไม่ยอมตื่นขึ้นมา ท้องฟ้ามืดสนิทอุณหภูมิลดต่ำลงเล็กน้อย สภาพอากาศที่นี่คล้ายกับในทะเลทราย กลางวันร้อนจัดกลางคืนก็หนาวจัด เหยียนโม่ตัวงอเพราะความหนาว ระวังไม่ให้ขาขวาขยื่น มือสองข้างกอดอก อดทนต่อความหนาวเย็นและอาการเจ็บแผล ทันใดนั้นเอง อาเหยียนโม่กรีดร้อง เจ็บปวดรวดร้าวไปทั้งร่างจนตื่นขึ้นมา หยวนจ้านที่หลับไปแล้วสะดุ้งตื่น เขาสบทออกมาก่อนลืมตา เดินมาข้างเหยียนโม่นั่งยองๆลงแล้ว กระชากผมขึ้นมาพร้อมถามอย่างโมโห เจ้าจะร้องหาอะไร เหยียนโม่จับขาที่เจ็บ เหงื่อการแตกพลัก เขาลืมบทลงโทษของคู่มือไปเสียได้ ถูกไฟเผา เมื่อกี้เขาฝันว่าหมอผีเฒ่าถือแท่งไม้ไม่ไฟ ก่อนนาบเข้าที่แผลบนขา เป็นแค่ความฝันแต่ความเจ็บปวดเป็นของจริง หยวนจ้านมองเขาพลางนิ้วหน้า เจ็บแผลหรือ เหยียนโม่ที่ใกล้หมดสติไม่ได้ตอบเขา ปัญหาเยอะจริง หยวนจ้านปล่อยมือ ยกหินที่ทับผ้าม่านทางเข้าออกก่อนเดินไปนอกกระโจม เขาตักน้ำกลับมาจ่อที่ปากเหยียนโม่ ดื่ม เหยียนโม่เหงื่อออกไปทั้งตัวและลำคอแห้งผาก เขาคว้ามือหยวนจ้านที่จับ ที่ตักอยู่และดื่มลงไปก่อน หอบหายใจที นอนได้แล้วห้ามร้องอีกไม่งั้นข้าจะอุดปากเจ้า หยวนจ้านเก็บของแล้วปิดม่าน ก่อนโยนผืนหนังสัตว์ที่ฟอกแล้วบนผนังกระโจมให้เหยียนโม่ เขาไม่พูดอะไรอีกแล้วล้มตัวลงนอน เหยียนโม่ยื่นมือมาดึงหนังสัตว์ที่ใหญ่พอคลุมเขาทั้งตัว เพราะปวดกระดูกที่หักและความรู้สึกเหมือนถูกไฟหน้าแผล ทำให้เหยียนโม่นอนอย่างกระสับกระส่าย และครางออกมาเบาๆโดยไม่รู้ตัวทั้งคืน หยวนจ้านที่ยังหนุ่มแน่นพอได้ยินเสียงครางของเจ้าทาสก็พลันร้อนรุ่ม เขาสบทออกมาก่อนนอนหัน หลังให้แล้วเริ่มช่วยตัวเอง เช้านั้นเหยียนโม่ขึ้นมาพร้อมกับได้กลิ่นเป็นเอกลักษณ์ของสิ่งนั้น เขาอ้าปากค้าง อายุ 17 ปีเป็นวัยที่กำลังคึกคักสินะ จบกันไปอีกแล้วสำหรับตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม ให้กำลังใจในการทำตอนต่อไปด้วยนะครับ